I got you. Switch. I got you, yeah, yeah, yeah. I got you. Na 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 na.
สวัสดีค่ะ พบกับเจ๊เอ๋สมยงคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้เจ๊เอ๋มาพร้อมรถกระบะสวยๆนะคะ นั่นก็คือ Toyota HILUX REVO Smart Cab Z Edition รถคันนี้นะคะ ปี 2021 ค่ะคุณลูกค้า เรามาดูกันว่าคันนี้มีอะไรดีนะคะ ซึ่งคันนี้น่าจะเป็นสีเทานะคะ เป็น Toyota Hilux Revo สีเทามาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นฮาโลเจนนะคะ แล้วก็กระจังหน้าของเขาตัวนี้จะเป็นสีดำเงาค่ะ ตัดด้วยเป็นโครเมียมนะคะ ตัดโครเมียมแล้วก็จะมีโลโก้โตโยต้าใหญ่ๆ ตรงนี้ขับไปแบบหล่อๆเลยนะคะ ซึ่งคันนี้เดิมๆสีเดิมจากโรงงานทุกอย่างนะคะ ทุกจุดเลขไมล์ก็น้อยด้วยนะคะสำหรับ โตโยต้ารีโว่คันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวยางจะเป็นขอบ 15 ค่ะ ดอกยางใหม่ๆ สวยๆ กิ๊บๆนะคะ มีมาให้แล้วก็ตัวนี้นะคะมีไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่หูกระจกนะคะ จะสามารถมองเห็นได้ง่ายนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าค่ะลูกค้า เป็นกระจกไฟฟ้าสามารถปรับพับด้วยมือนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาชมข้างในนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนเนาะ ซึ่งคันนี้นะคะเป็นรถปี 2021 ใช้งานแค่ 1 ปีเท่านั้นเองนะคะ เลขไมล์ก็จะอยู่ที่ 41,200 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเดิมขับน้อยๆ น้อยมากๆนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัวข้างในคอนโซลเขาจะเป็นตัวสีดำทั้งหมดนะคะ ตัดแบบสีดำแล้วก็มีจอขับ touch screen ระบบเครื่องเสียงก็มาให้ครบนะคะ ตัวคอนโซลหน้าจะเป็นสีดำนะคะ มีช่องเก็บของให้หลายช่องเลย มีช่องวางแก้วน้ำนะคะ ได้ถึง 6 จุดนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาสำหรับคันนี้ ตัวเบาะของเขานะคะ มาพร้อมกับตัวเบาะผ้า ตัวรุ่นนี้ Z Edition ตัวนี้จะเป็นแบบเบาะผ้านะคะ จะเป็นตัว Entry นะคะ เป็นตัวเบาะผ้าแล้วก็เปิดแคปได้ค่ะ ข้างในกว้างขวางสะอาดนะคะ มีระบบเครื่องเสียงที่ใช้งานได้ดีนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะการันตีไม่มีชนหนักตกน้ำมาแน่นอนนะคะ ซึ่งตัวเม็ดอาร์คก็จะอยู่ยังสวยๆเดิมๆอยู่เลยนะคะ ตัวเม็ดอาร์คตรงนี้นะคะ มองเห็นชัดเจนนะคะ สวยงามครบทุกจุดนะคะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะ คันนี้ 499,000 บาทเท่านั้น เป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะคะ คันนี้แม็กเดิมทุกอย่างเดิมสีเดิมจากโรงงานนะคะ ราคานะคะ ซึ่งตัวนี้ราคาอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ 499,000 บาท ลูกค้าสามารถเลือกผ่อนได้ 2 แบบนะคะ 0% 12 เดือน ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ลูกค้า และตัวนี้นะคะ สวยๆแบบนี้ผ่อนราคาเบาๆนะคะจะเลือกผ่อน 0% 12 เดือน 6,300 บาท ปีต่อไปลูกค้าจ่ายอยู่ที่ 9,700 บาท หรือลูกค้าจะเลือกผ่อนตลอดอายุสัญญา 84 งวดนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 9,100 บาท ตลอดอายุสัญญาเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจก็รีบจับจองได้นะคะ มีคันเดียวนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อจ๊ะเอ๋ได้ที่เบอร์ 064-069-6389 หรือจะเป็นเพจสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะคะ หรือจะ walk in เข้ามาก็ได้ค่ะ จะเป็นสาขาบ้านน้ำพานะคะ ตรงทางไปอำนาจเจริญ ตอนนี้ก็เปิดบริการทุกวันนะคะ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ถ้าลูกค้าสนใจรีบติดต่อมานะคะ